ครับมาแล้วนะครับน้ำท่วมครับ ขออนุญาตทำเป็นคลิปเนาะอันนี้ไม่ใช่ฝุ่นนะครับมันเป็นรอยที่มันเช็ดไม่ออกนะฮะมา สวัสดีสมาชิก FC นะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังอยู่ณขณะนี้นะครับก็ ทุกท่านกำลังรับชมรับฟัง อยู่กับทางช่องศรัทธามาปฏิหารเกิด ช่องศรัทธามาปฏิหารเกิดนะครับไม่มีกลุ่มไลน์นะ ไม่มีไลน์แอด ไม่มีการแนบลิงก์ ไม่มีการโฆษณาลิงก์และก็ไม่มีการโฆษณาเว็บไซต์ใดๆนะ ทางช่องเราไม่มีสปอนเซอร์นะครับมีแต่โฆษณาจากทาง YouTube แล้วก็ supporter ทุกท่านเท่านั้นนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายครับให้รับชมรับฟังเพื่ออาจจะใช้เป็นแนวทางในการประกอบการพิจารณาเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นสรุปครับเลขท้าย2ตัวครับผมจะเร่งทำเนาะ อยากให้มันทันอยู่จะทันหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเป็นกำลังใจกัน นะครับ ทันไม่ทันไม่ว่า อยากให้มันใกล้เคียงหรือตรงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะ อย่าเลยแย่เลยครับทุกคน น้ำท่วมนะครับต้องขอโทษด้วยครับเพราะ สภาวะอากาศตอนนี้ทุกคนฝนตกหลายพื้นที่พายุเข้าจนถึงวันที่29นู่นเลย นะครับ อันนี้มันก็จะไม่ยากเท่าไหร่ นะ ฝากเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ ขอให้มาขอให้มา มาดูกันที่หลักสิบเลย <coughs> เล่มนี้เปล่าไม่ใช่อีกเล่มหนึ่ง งวดที่แล้วออกอะไรเอ่ย46วันนี้หลักสิบ เป็นตัวนี้ คือมันเข้าตัวรองมาเนี่ย3งวดติดนะครับบอกไว้ก่อนแต่มันเข้ามาครบ เนี่ยก็ตามนี้เลย1 2 3 4 5 6งวดติดนี่จะเป็นงวดที่7หรือไม่นี่อยู่ในนี้ เดี๋ยวมาเทียบดูเอาตัวเด่นก่อน701ตัวรอง658 นี่คือตัวรอง หลักหน่วยครับ หลักหน่วยนี่ก็สูตรเก่าเลยครับแต่ว่าเกิดจากการปรับปรุงมานะนี่ มาครบด้วยกัน3งวดแล้ว มันชนกันอยู่ที่6 8 7ครับ ไอ้6 8 6 7และ8 7นะผมบอกไว้ก่อนอันนี้5ตัวเดียวครับงวดที่แล้วชน6ตัวเดียว อันนี้ก็5ตัวเดียวครับ มาดูตัวรองนะ ตัวรองก็คือที่ไม่ชนแต่ว่าปรากฏให้เห็นอยู่ ไม่สูตรไหนก็สูตรหนึ่งเพราะผมใช้2สูตรเนาะ1 3 6 8มันก็จะรองเยอะครับ1 3 6 8 2 4 7นะครับ ตัวเด่นเลย ถ้าคู่เด่นนี้ผมจะไม่ได้เทียบเลขดับนะครับมี7 5มี3คู่เท่านั้นแหละครับ05และ15ครับ นี่ตัวรองเนี่ยน่าพิจารณาทีนี้ ตัวรองคือพวกนี้ ไม่ตัด65 55 85ครับ ตัวนี้ทีนี้ตัดทีนี้พอมันเยอะ <coughs> ดับหลักหน่วย9กับ1 1ครับขีด1หลัก10 6 7 3ผมก็จะประกบแค่0กับ1หรือจะยกมาหมดดีว่า เพราะมันเป็นตัวเด่นนะไม่อยากจะตัดทิ้ง ยกมาหมดดีกว่า <coughs> 7 7 0 13ยังอยู่นะครับ เริ่มแรงแล้วนะเดือนตุลานี่ครับ <coughs> เลข13กับ9889เนี่ย เราได้ไม่มีเลข9เลยแปลกเหมือนกัน <coughs> ขนาดว่าตัวเลขเยอะนะครับยังไม่มีเลข9เลย มีทุกตัวยกเว้นเลข9มาดูตัวกันครับ ดูตัวกัน ตัวกันก็คือนี้ เอาเลข6ออก เหลือ5กับ8เพราะว่าเลข6ติดดับ เพราะว่าตัวกันเราจะไม่ได้เล็งมากเท่าไหร่เนาะนี่63ครับ66 68 62 64 67เอาจะยังเอามาอีกไม่เป็นไร อาจจะมาก็ได้เทวดาผลักใส่53 56 58 53 58 52 54 57 8 83 86 82 84 87หมดแล้ว น่าลุ้น ผมไม่เทียบยากนะผมเทียบจากนี่เลยเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวหลักสิบพูดผิด เพราะว่าหลักสิบมัน น่ามาจริง เนาะตั้ง6งวดเลยนะมาครบฉะนั้นผมจะเทียบจากตัวนี้67เขียนไว้ก่อน ขีดไว้ก่อน60เดี๋ยวเราดูจะแต้มสีแยกนะครับ61มีไหม มีครับ65มีแน่นอนเพราะเขียนอยู่ปึ๊บปึ๊บนี่6556มันเป็นคู่เดียวกันนะนี่ครับ มันเป็นแค่ตัวกลับทุกคนอาจจะบอกว่าเยอะแต่มันเป็นตัวกลับ68ครับ ผมว่าน่าจะมีนะ6886อยู่นี่ครับ70มีเหรอ มี07ในนี้ไม่มี71เนี่ยผมต้องบอกว่าตัวรองน่าลุ้น17มีไหมล่ะไม่มี75ต้องมี มีไหมเอ่ย57 75มีไง เพราะมันอยู่ในชุดเขา78ต้องมีแหละ <coughs> มันต้องมี78นะเนี่ย01ไม่ได้เขียน เพราะมันติดแบบ05ผมว่าผมเขียนอยู่นะ นี่ไงโอ้โหทุกคน ติดมาคู่เดียวนะเนี่ยตัวเด่นด้วยเอาแล้วไง8เราต้องตีวงล้อมเข้ามาเราวงก่อน กันพลาด15นั่น05กับ15มาเลยนะเนี่ยต้องให้เกียรติเขาแล้ว58เนี่ย มีไหม85เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บฟึบฟึบฟึบนี่ไง เอามันก็เอา85กับ58นี่ไงครับจบครับ นี่ครับ มีโอกาสจะออก เยอะกว่าทุกตัว ถามว่าอันไหนที่มีเลขคี่กับเลขคี่นะ มันไม่มีอ่ะมันมีแต่ เลขคู่เพราะผมทายไว้ผมคิดว่าน่าจะมีเลขคู่อันนี้เลขคี่กับเลขคี่ ไม่น่ามาแล้ว5กับ8 0กับ7 1กับ6 0นี่ เอาออกก่อน ปึ๊บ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 นี่ก็ติดเลขอันนี้อีก15ฉะนั้นก็เหลือคู่เดียว คู่เดียวนี่ต้องให้เกียรติเขาหน่อย จัดให้เขาหน่อย เพราะว่า เราเคยมองข้ามคู่เด่นนะ แต่เขาออกทั้งที่มีแค่น้อยตัว วันนี้เหมือนกัน ทีนี้มาดูว่า มันชนกับอันนี้ตัวไหน นี่น่าลุ้น 7 8 8 0มีไหม ที่จริงมันต้องเป็น08นี่ไง08 82 28มีไหมเอ่ยมันต้องเป็น82นี่ไง28ไม่เอา เพราะมันไม่มีในคู่นี้ผมจะใช้คู่นี้เป็นหลักเลยวันนี้ ถ้าใครจะใช้ตัวเดิมก็ได้นะไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้ว่ากัน ไม่มีเลข2 84ไม่มีมั้งมีไหม 84 48 02ไม่มีมีจะเป็นตัวรอง04ตัวรอง06 24มันไม่มีเลข2 86 68 67 87 มันเป็นตัวกลับกันทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวครับเผื่อก็จะเป็น2เนาะ มี82เผื่อเป็นตัวเลือกนอกจากที่82 84ไม่ได้อยู่ในกรอบนะก็คือไกลสุด84 02 04นี่ครับ24เรามีไหม ไม่มี2442ไม่มี เรียบร้อยครับ นี่แหละครับฟังดีๆนะครับผมจะเรียงลำดับความสำคัญแบบนี้05เลยให้เกียรติเขาก่อน08มีแค่2คู่นี้ที่แบบ หน้าโอมากรองลงมาคือ นี่ครับที่มีสีแดงกรอบสีแดงแล้วก็สีเหลืองก็คือ76 78 86 87นะครับ ส่วนแต้มสี ก็คือกันเหนียวไว้ พวกอันนี้ล่ะ นี่ตีกรอบ นี่ มี07ด้วยเนี่ย นะ ก็คือ อยู่ในชุดที่น่าจับตามอง เรียงลำดับให้ตามนี้แหละครับ สีส้มคือเด่นสุดรองลงมาคือเป็น กรอบสีแดงข้างในสีเหลืองรองลงมาก็จะเป็นสีเหลืองไม่มีกรอบและรองลงมาอีกก็คือตีสี่เหลี่ยมอย่างเดียวไม่มีสี นี่ขอให้โชคดีทุกท่านครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกคลิปต่อไปก็จะเป็นในส่วนของบนและนะครับโชคดีมีชัยนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ